ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอด Follow หรือผู้ติดตามใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามค่ะ บริการด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา เปิดโปรไฟล์ขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทางเว็บไซต์เขาก็ดำเนินการไวมากๆเลยนะ ยอดผู้ติดตามขึ้นมาจาก สี่ คนก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปด คนกันแล้วนะ